ครับ
<laughs> ผมมีเรื่องปรึกษานิดนึงครับคุณห้อง
เอาว่าไปพี่บาส
นะครับผมว่าคุณเนี่ยต้องเป็นที่ปรึกษาที่ถูกใจผมแน่ๆ
ครับ พูดเกินไปพูดเกินไป
ผมมั่นใจแบบนั้นเลย คือผมกำลังจะปูกระเบื้องที่บ้านใหม่
โอ้โห
แล้วคราวนี้ผมไม่รู้ว่าผมจะเลือกกระเบื้องประเภทใดดีผมอยากขอคำแนะนำจากคุณสักนิดนึงได้ไหมฮะ
ถามก่อนครับ
ครับผม
พี่บาสอยากได้กระเบื้องเซรามิกหรือกระเบื้องพอร์ซเลนครับ
เหมือนกันนี่ครับมันก็ดินเผาเหมือนกันใช่ไหม
เฮ้ยไม่เหมือนเนี่ยคิดอย่างนี้อีกแล้วหลายคนคิดแบบนี้นะฮะว่าเหมือนกันจริงๆไม่เหมือนกันนะฮะ
อ๋อเหรอ
โอเคเดี๋ยวผมไปเอามาให้ดูว่าไม่เหมือนกันยังไงดีไหม
ดี
อ่ะแป๊บหนึ่ง อ่ะดู
ก็เห็นอยู่แต่ก็ไม่เห็นความแตกต่างอะไรครับคุณห้องครับ
คุณบ้านลองสังเกตสีด้านหลังของกระเบื้องสิครับ
ครับผม
นี่กระเบื้องเซรามิกเห็นไหมว่าเป็นสีน้ำตาลแต่ว่าถ้าเป็นกระเบื้องพอร์ซเลนนี่จะเป็น
สีอ่อนๆกว่านะใช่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 
สีอ่อนกว่าแตกต่างกันเลยนะเห็นไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
สังเกตง่าย
ครับ
ส่วนการใช้งานเนี่ยกระเบื้องเซรามิกเนี่ยสามารถใช้ได้ทุกโซนของบ้านเลย
ครับ
แล้วก็มีหลากหลายสีหลากหลาย texture หลากหลายพื้นผิวให้คุณเลือก
อืม
ไม่ว่าจะเป็นลายแบบนี้ลายอิฐลายเรียบๆธรรมดาลายหินต่างๆมีเยอะแยะมากมายให้เลือก
อืม ครับ
นะฮะแล้วก็มีเรื่องของการกันลื่นด้วย
อ๋อ
anti slip ส่วนกระเบื้องของตัวที่เป็นพอร์ซเลนเนี่ย
ครับผม
เขานิยมใช้ปูในพื้นที่ที่มีการรับแรงขูดขีดแล้วก็แรงกระแทกแรงกดต่างๆได้ดีเพราะว่าเจ้ากระเบื้องพอร์ซเลนเนี่ยถูกเผาด้วยอุณหภูมิที่สูงกว่ากระเบื้องเซรามิก
เอ่อ อ่า สูงกว่าเท่าไหร่ครับเนี่ย
ปกติกระเบื้องเซรามิกจะโดนเผาที่อุณหภูมิที่ 800 ถึง 1,000 องศา
เซรามิกนะ
แต่ว่ากระเบื้องพอร์ซเลนจะโดนเผาที่อุณหภูมิ
อ่า
1,250 องศาขึ้นไปแปลว่ากระเบื้องนี้จะมีเนื้อที่ละเอียดกว่ารับแรงได้สูงกว่ารูพรุนน้อยกว่าแล้วก็มีความแกร่งกว่า
อ๋อ ก็คือมันแกร่งกว่าด้วยอุณหภูมิที่สูงขึ้นใช่ไหมเพราะฉะนั้นเหมาะกับโรงรถมากๆโอ
ใช่ใช่ ถูกต้อง ไม่ได้บอกว่ากระเบื้องเซรามิกไม่ดีนะแต่ว่าการใช้งานนั้นแตกต่างกันครับ
้ โอเคจะได้เลือกถูกไง
เพราะว่ากระเบื้องเซรามิกน้ำหนักเบา มีน้ำหนักเบาแล้วถ้าดูความหนาเนี่ยกระเบื้องเซรามิกจะมีความหนาที่น้อยกว่ากระเบื้องพอร์ซเลนหน่อยหนึ่ง
อืมครับ อ่าใช่ฮะใช่ฮะ
ส่วนเรื่องการใช้งานต้องดูให้ดีนะฮะ
ครับ
บางคนเนี่ยเอากระเบื้องปูผนังไปปูพื้น ไม่ได้นะ
เออ
การรับแรงกดต่างๆไม่ได้เท่ากระเบื้องปูพื้นนะฮะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นใช้ถูกประเภทนะฮะกระเบื้องปูพื้นเนี่ยปูผนังได้แต่กระเบื้องปูผนังเอามาใช้ปูพื้นไม่ได้
อ่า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  อ่า โอเคเลยครับ
นะฮะ ส่วนในเรื่องของเวลาการติดตั้งคุณบาสอาจจะเคยได้ยินเรื่องของกระเบื้องมีความซึมน้ำ
เออ
มันมีผลยังไงคุณพอทราบไหมฮะ
คือเคยได้ยินว่าไอ้กระเบื้องบางกระเบื้องมันดูดซับน้ำได้ดีหรือไม่ดีอะไรเงี้ยแต่เอาเข้าจริงๆผมยังไม่ค่อยเข้าใจเรื่องนี้เท่าไหร่ฮะ
เดี๋ยวผมอธิบายฟัง
อ่า
หลายๆท่านอาจจะคิดว่าเฮ้ยกระเบื้องซึมน้ำนี่มันซึมจากข้างบนลงไปแน่ๆเลยใช่ไหม
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้น
เอาน้ำมันเปลี่ยนจากข้างบนใช่ไหม
ใช่
ผิด การซึมน้ำเนี่ยไม่ได้ซึมจากข้างบนเพราะข้างบนเนี่ยมีสารเคลือบอยู่เคลือบกันน้ำอยู่แล้วแต่เวลากระเบื้องซึมน้ำมันซึมจากข้างล่าง
เออ อ่า แล้ว
เพราะว่าเวลาปูกระเบื้องเป็นงานเปียก ถูกไหมฮะ
อ๋อ
แล้วเวลาที่ถ้าเกิดกระเบื้องซึมน้ำเยอะเนี่ยมันมีปัญหายังไงถ้าเกิดซึมมากๆแล้วเข้าไปอยู่ในเนื้อกระเบื้อง
อืมซึมออกมา
มากๆเข้ามันก็จะด่างขึ้นมาเห็นเลย
อืม เคยเห็น กระเบื้องที่ มีรอยด่างหลังจากการปูไปแล้วความสวยงามใช่ความสวยงามลดลงเลย
ถูกต้องถูกต้องอันนั้นแหละ แน่นอนเลยแล้วก็เรื่องความแข็งแรงของการใช้กระเบื้องนั้นๆด้วยนะฮะ
ครับผม อ่า
เพราะฉะนั้นถ้ากระเบื้องยิ่งซึมน้ำน้อยก็ยิ่งแข็งแกร่งมาก
อ๋อแล้ว
เฮ้ยพอร์ซเลนเนี่ยมีค่าการซึมน้ำที่ต่ำมากเพราะเนื้อละเอียด
ก็จะไม่มีปัญหาเรื่องหลังจากการติดตั้งใช่ไหมเพราะว่าไอ้ความด่าง
ถูกต้อง
มันจะไม่ขึ้นมาข้างบน
ถูกต้องครับ
สวยงาม ผมเข้าใจแล้วเรื่องของความแตกต่างแล้วก็คุณสมบัติ
จ้ะ
แต่ผมอยากให้คุณแนะนำผมอีกสักนิดหนึ่งได้ไหมครับ
อะไรฮะ
เรื่องของเทรนด์ฮะคุณ
เทรนด์
เป็นผู้เชี่ยวชาญนะเรื่องนี้เรื่องศิลปะเนี่ย
ลาลา
เออ
คือเทรนด์เนี่ยมันเป็นเรื่องของไม่ใช่แค่เรื่องของประเทศนะเป็นเรื่องของโลก
เอาเทรนด์โลกเลยเหรอเออ
ใช่เทรนด์โลกเลยเพราะนั้น
ยังไงฮะ
คือหลายคนผ่านๆมารู้สึกว่าเฮ้ยเป็นเรื่องของตัวตน individual เว้ยเราต้องแบบเป็นตัวของตัวเองเว้ยแต่ปีนี้ฮะเทรนด์มันเปลี่ยนอีกแล้วฮะ
อ่า ยังไงครับ เปลี่ยนเป็นยังไง
เรามาในเรื่องของ balance ความสมดุลเนี่ยไม่ใช่เรื่องของการเท่ากันไปหมดนะแต่เป็นเรื่องของการ
อืม
balance ความแตกต่าง
อืม
เวลาที่มาอยู่ร่วมกันมีความแตกต่างกันเวลาคุณมา
อ๋อ
balance กันได้เนี่ยมันสุดยอดไปเลย
เออ
แต่ว่าถ้าเกิดมาพูดเรื่องสีเนี่ยนะฮะ
ครับผม
เรื่องของเรื่องสีเนี่ยเราเทรนด์ปีนี้เราแนะนำอยู่3สีด้วยกันฮะ
อะไรครับ
1 Windy Blue เป็นสีฟ้าหม่นๆฟ้าแบบขรึมๆอมเทา
นะฮะ อ่า อมเทา มันให้ความรู้สึกยังไงครับคุณห้องครับ
คุณลองนึกภาพ
ผมนึกจินตนาการ
ฟ้าตอนวันฝนตกบนทะเลสงบสงบ
อ่าอ่า ดูสงบนะดูนิ่งดูสุขุมนะอ่าใช่ใช่
ถูกต้องนิ่งสุขุมสงบ
ใช่ใช่ใช่อ่า
นะฮะอันนี้คือสีที่1 Windy Blue
เออ เออเออ
2 Tiffany Green พูด Tiffany มันพูดถึงแบบความ
เออ
alive
อ่า
ความมีชีวิตชีวาสีเขียวก็มีชีวิตชีวา
สดใส ใช่เลย
ใช่ไหมเป็นสีแห่งความมีชีวิตชีวาเคลื่อนไหวเป็นธรรมชาติ
ใช่ ใช่ฮะ อ่า ถูกต้อง
ส่วนสีที่3 ผมแนะนำสี
ครับ
Caramel Brown เป็นน้ำตาลออกแบบว่า
เออ สดใสสดใสหน่อยอ๋อ
ร้อนๆสดใส เป็นเรื่องของความคิดสร้างสรรค์
อ๋อ
เพราะฉะนั้น3สีนี้จะเป็นตัวแทนที่ดีครับของการอยู่ร่วมกันของความแตกต่างอย่างลงตัว balance
ขอบคุณมากครับสำหรับเรื่องของการแนะนำกระเบื้องของผมนะครับเรื่องสีผมก็
ยังไม่หมดครับ
ยังอีกอะฮะ
เอ้าคุณเรื่องของดีไซน์จะมาพูดเรื่องสีอย่างเดียวไม่ได้
ยังไงครับคุณห้องครับ
เรื่องของดีไซน์ต้องมีเรื่องของพื้นผิวสัมผัสด้วยครับคุณ
อู้เหมือนที่ผมเรียนเลย มีสีแล้วมีพื้นผิวยังไงครับ
ไหนๆจะเป็นกระเบื้องที่มีพื้นผิวสัมผัสแล้วสัมผัสได้แล้วต้องสร้างผิวสัมผัสที่มันให้ความรู้สึกด้วย
โอ้โห
ผมแนะนำ4ผิวสัมผัสที่เราแนะนำฮะ
เริ่มกันที่อันแรกฮะ
อันแรกเลยนะฮะ
อ่า
Tiny Texture พื้นผิวที่สร้างความละเอียดละออเป็นเส้นได้
อืม เป็นขนขนอะไรอย่างเงี้ย
ดั่งเส้นได้มีความละเอียดสัมผัสไปรู้สึกได้ว่ามันละเอียดละออ
อ๋อ อ๋อ
นะฮะ อันที่สองคือ smooth wood
เป็นยังไงครับ
เป็นไม้เนี่ยคุณเป็นแบบว่าเวลาคุณรู้เห็นถึงไม้แล้วคุณเห็นแล้วคุณรู้สึกยังไง
อืม อบอุ่น ใช่ไหม
เหมือนอยู่บ้าน
เออใช่
อบอุ่น smooth
ใช่
ใช่ไหมฮะ
ใช่เลยใช่เลย
อันที่สาม
ครับ
smart stone
ฟังดูเท่นะ ดู modern ยังไงไม่รู้นะอ่า
หินที่นำมาใช้ทำให้เกิดความรู้สึกสง่างามดูหรูหราในขณะเดียวกันก็ดู modern ด้วย
อ๋อ เออน่าสนใจ
ใช่ไหม เป็นแบบพื้นผิวหินจริง
อ่า
อันที่สี่
ครับผม
Neo Terracotta
เป็นยังไงฮะ
Terracotta รู้จักไหมฮะ ไม่ใช่นักร้องไม่ใช่นักร้อง
ดินเผา ดินเผาใช่ไหม
ดินเผา
ใช่ไหมเออ
Neo แปลว่าใหม่
อ๋อ
ปกติเทอราคอตตาจะมาใช้เนี่ยคือเป็นบ้านที่แบบว่าเฮ้ยเป็นพื้นบ้านใช่ไหมแต่พอเป็น
อืม
Neo Terracotta เราสามารถนำดินเผามาประยุกต์ใช้กับบ้านสมัยใหม่ได้แล้วก็ดูไร้กาลเวลา
โอ้โห timeless
นี่ timeless นี่คือ4 texture ที่เราแนะนำครับ
คือผมเข้าใจแล้วที่คุณอธิบายให้ผมฟังนะครับแต่ว่าผมมีเรื่องจะปรึกษาคุณอีกสักเรื่องฮะ
ครับผม
คือผมอยากให้บ้านเนี่ยดูหรูหรา ในงบประมาณจำกัด
ผมแนะนำใช้กระเบื้องขัดขอบ
เพิ่งเคยได้ยินครับคืออะไรฮะ
ปกติคุณดูแผ่นนี้ก็ได้
อ่ะทำไมฮะ
เรียบไหมฮะ
เออเรียบใช่ขอบ
เรียบสนิทแล้วนะ
ใช่ใช่ขอบเรียบเลย
นี่แหละฮะกระเบื้องขัดขอบ
อ่าแล้วถ้าไม่ขัดขอบอะ
เนี่ย
อ๋อ
เห็นไหมถ้าคุณปูไปแบบนี้ใช่ไหมคุณต้องเว้นรอยที่เป็นยาแนวเป็นร่องยาแนวเนี่ยประมาณ3มิลลิเมตรถึง5มิลลิเมตร
อ่า อ๋อใช่เลย
ประมาณครึ่งเซน
หลักการเลย
เพราะว่ามันจะต้องมีเรื่องของระยะของการตกขอบแบบนี้แต่ถ้าคุณใช้กระเบื้องขัดขอบเนี่ยรอยต่อเนี่ยแทบไม่เห็นเลยประมาณ2มิลลิเมตรเท่านั้นเองอะ
อ่า โอ
แล้วถ้าคุณเลือกยาแนวสีแบบเหมาะสมกับตัวเนี้ยนะ
้
มองไปเนี่ยแทบจะกลายเป็นผืนเดียวกันหมดเลย
คือมันจะเรียบเนียนไปเลยใช่ไม่เป็นเส้นยาแนว
ถูกต้องเลย ถูกต้องจากบ้านที่คุณแบบว่าบ้านเฉยๆพื้นๆดูแพงเลย
ที่ผมอยากได้ อ่า
ในราคาที่สมเหตุสมผล
คราวนี้ผมอยากจะ เลือกกระเบื้องแล้ว ผมอยากดูแบบง่ายๆเยอะๆเนี่ยมีแนะนำไหม
โอ้โห ถ้าคุณอยากได้ข้อมูลของกระเบื้องอยากดูแคตตาล็อกกระเบื้องแบบครบแบบครบข้อมูลเลยอยากดูใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ดูตามนี้เลยครับ ถ้าสนใจอยากดูกระเบื้องดูราเกรสและเซอร์เกรสเยอะๆนะฮะสามารถไปดูได้ที่โชว์รูมของ UMI Group ที่อาคารชำนาญเพ็ญชาติแถวแถวแยกอสมทมีกระเบื้องสวยๆเพียบเลยแต่ถ้าช่วงนี้พี่บาสยังออกจากบ้านไม่ได้นะฮะก็ไม่เป็นไรครับสามารถ ขอคำแนะนำเพิ่มเติมก่อนซื้อหรือว่าอยากจะดูแบบกระเบื้องดีไซน์ต่างๆหรือว่าอยากจะสั่งซื้อกระเบื้องเลยตอนนี้สามารถสั่งซื้อผ่านทางออนไลน์ได้ด้วยนะครับเขามี4ช่องทางด้วยกันก็คือ 1. Line at UMI Tiles www.umitiles.com www.umipro.com แล้วก็ Facebook Duragres Tiles หรือว่าโทรไปสอบถามได้ที่เบอร์ 2460832 ตอนนี้มีโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายเลย ถ้าเกิดว่าซื้อครบ 3,000 บาทเขามีบริการส่งถึงบ้านฟรีด้วยภายใน 3-7 วันนะฮะ นอกจากนี้เขายังมีบริการรับปูกระเบื้องด้วยนะฮะ
ผมนึกเลยนะครับว่าถ้าผมสั่งซื้อกระเบื้องเนี่ยมาปูพื้นเนี่ย
ครับ
แล้วผมต้องไปขนเองเนี่ยแย่เลยนะ
จริงนะ
ถ้ารถผมไปนี่คือมีหักกลางแน่นอนมีบริการส่งแบบนี้โอเคเลย
สุดยอดเลยถึงบ้าน
มีอีกเรื่องฮะ
ฮะ
มีเงินให้ผมยืมไหมครับ ตอนนี้ผมต้องการมากนะครับ
มี ให้กู้ ดอกร้อยละ 125
ทำไมหัว
เอาเท่าไหร่ดีเอาเท่าไหร่ดีไม่บอกเลยเอาเท่าไหร่ดีว่าไป
ไม่
ว่าเลยว่าเลยไม่เป็นไรไม่ต้องพี่น้องกันไม่ต้องเกรงใจไปเนี่ยเขานะ
เพื่อนกันจะเยอะ ที่